เอาแล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับสู่ People's Playground ในวันนี้ครับผม ในวันนี้เนี่ยเราจะมาลองไอ้ mod Weapon Size Affects Its Power Mod กันนะผมหรือว่า mod นี้นั่นเองครับผมก็คือว่าไอ้ขนาดของปืนเนี่ยมันจะส่งผลต่อความแรงของอาวุธนะครับผมSubscribe เราเรียบร้อยนะผมแล้วก็อย่าลืม subscribe ให้กับช่องผมด้วยโอเคโอเคไปไปไปเริ่มกันดีกว่าครับผมโอ้โหห่างหายกันไปนานมากเลยครับผมสำหรับซีรีส์นี้ครับผมก็ขอโทษเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะครับผมผมก็จะพยายามผลิตคลิปออกมาให้ได้นะครับผม ดูซิว่ามันมี map อะไรบ้าง abyss ปกติดีโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย Reactor A5 อย่างนั้นเหรอ มันคือ map อะไรกันเนี่ย โอ้โห ลืมเปลี่ยนฉากเลยผมนี่ครับผม map Reactor A5 นะผมมันคืออะไรครับผม โรงงานกระดาษ A5 เหรอคงไม่น่าใช่โอ้ โอ้อันนี้ขยับได้ไหมโอ้เออ ข้าไม่ได้ตั้งใจนะครับผม โอ้โห ไอเส้นเคเบิลนี้แบบใครเขาออกแบบมาเนี่ย โอ้โห มันแบบช่าง powerful เหลือเกินนะครับผม ไปดูกันต่อดีกว่า โอ้โห ตรงนี้มีแบบ RTX นะ โอ้ ขยับได้ด้วยโอ้ยโอ้ยอ้ายจอแตกไปเลยนะผม โอ้โห โอ้ โอ้ my gosh มัน นี่มันโรงงานกระดาษ A5 หรืออะไรเนี่ย ก็กดปุ่มอ่ะกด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 ดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้นขอโทษนะผม โอเค ไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นนะผมเหมือนเป็นคอมรุ่นเก่าเลยที่เขาวางแบบออเคสคอมวางไว้แบบนี้บอกโอ้โหเฮ้ยข้างในมันมีชิ้นส่วนคอมหรือเปล่าเนี่ยอ๋อก็น่าจะมีผมน่าสนใจเนี่ยเฮ้ย นี่มันอะไรเอ้ย ขณะนี้ผมขนาด reactor ตอนนี้อุณหภูมิ 4,530 องศาเซลเซียสนะผมโอ้โห เอ้ยอุ้ย โอเคไอ map นี้ก็แปลกๆครับผม Reactor is critical power output 600,000 joules เหรอโอ้โหเขาใช้เป็นหน่วยอะไรเนี่ยตรงนี้ทำไมมันมีเก้าอี้ผมคงจะเป็นที่ทดลองให้กับเราผมและนี่ผมนี่ก็คือ reactor เตาปฏิกรณ์อะไรสักอย่างนึงโอ้ยขยับได้ด้วย ขอโทษขอโทษโอ้ไปแล้วโรงงาน A5 นะผม โอเคโอเคไม่เป็นไรครับผมเรา restart ได้ผมเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันดีกว่าครับผมมาลองทดสอบไอ้เจ้า อาวุธกันดีกว่านะผมดูซิสมมุติปืน AK47 นะผมถ้าปกติเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ ทำไมทำกับฉันแบบนี้ผมตาย โอ้โหนะผมแต่ต่อไปเนี่ยแวบต่อไปเนี่ยคลิกขวาผม resize ผมอันนี้เป็นการขยายปืนนะผม ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ผมมันก็จะไม่เป็นตามขนาดที่เราต้องการนะผมขนาดมันจะดูก้องแกงมากนะครับผมให้เราเนี่ยกด shift ค้างครับผมกด shift ค้างปุ๊บแล้วมันก็จะเป็นสีเหลืองครับผมแล้วเราก็ลากได้เลย มันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ทั้งแกน x แล้วก็แกน y แบบขยายแบบเท่าเทียมกันนะครับผม แล้วเราจะมาดูกันซิว่าคนเนี่ยเขาจะเท่าเทียมอยู่หรือเปล่าหลังจากโดนปืนใหญ่นี้ไปนะครับผม3 2 1อ้าว อุ้ยอ๋อก็รู้สึกเหมือนแรงขึ้นนะก็รู้สึกเหมือนแรงขึ้นนะโอเคทำให้มันใหญ่ขึ้นอีกดีกว่าแวม แวมโอ้มันคือ Vandal ดีๆนี่เองครับผมVandal นะผมโอเค3 2 1มันก็ไม่เห็นรู้สึกแรงขึ้นเลยนะหรือว่าอาจจะต้องลองแบบหน้าไม้งั้นเหรอ เอามาลองอาวุธเล็กๆกันดีกว่านะผม เราต้องเริ่มจากอะไรเล็กๆใช่ไหมครับ Resize มาลองกันเลยดีกว่า3 2 1โอ้โหเฮ้ย โอเคโอเคอันนี้เชื่อจริงๆนะโอ้โห มันกลายเป็นแบบยิงลูกธนูที่มันใหญ่ขึ้นออกไปเหรอครับ โอเคโอเคอย่างนี้มันไม่ได้ผมอย่างนี้มันไม่ได้ผมเราต้องทำการค้นหา ไอ้นี่แบบ building ครับผมเอามาสักตึกตึกหนึ่งครับผมอยู่ไหนเอาอันนี้ดีกว่าครับผมไม่เอาดีกว่า เอามาก่อนด้วย subscribe ครับผมแวบโอเค แล้วก็กลับมาที่ People's Playground กันใหม่อีกรอบผมดูซิมันจะสงสัยต้องออกเกมเข้าใหม่เลย เอาล่ะรอบนี้แหละรอบนี้แหละ กด play เข้าไปเลยครับผม Reactor A5 ผม เราจะมาลองทดสอบดูซิว่าไอ้ตึกอันนี้เนี่ย มันจะสามารถทนทานไอ้โอ้โหต้องเปลี่ยน map อีกมันไม่เพียงพอแล้วเนี่ย เอาไหนดีอันไหนนี่ map น้ำครับผมสี map สุดโปรดของเราเลยนะผมโอเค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  แวบ แวบชุก ทีนี้เราก็มีตึกอันช่างสวยงามนะผมตึกอันช่างสวยงามผมเฮ้ย โอ้ผมเลงเมาส์ไม่โดนอีกกะว่าจะแบบหยิบไอ้ตรงนี้แล้วก็ปึ้งตึกไอ้ตรงนี้นะผมโอ้โหตลกมันช่างเป็นอะไรที่ตลกมากเลยนะผม หน้าไม้ผมอยู่ไหนนะเอาหาหน้าไม้ไม่เจอนะ ท่านผู้ชมดูนี่ครับผมมันจะเป็นอะไรที่แรงมากเลยครับผมนี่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 เฮ้ยเฮ้ยมันก็ใช้ได้อยู่นะมันทำกระจกแตกได้เหรอนี่นี่นี่แรงมากยิงมาจากข้างบนด้วยจะได้แบบมีแรงโน้มถ่วงครับผมแรงโน้มถ่วงบนโลก 9.81 ครับผมนี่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 จะได้ช่วยทำให้หน้าไม้เร็วขึ้นนะผมโอ้โห สงสัยจะไม่ได้ผลนะผมนักวิทยาศาสตร์เขาเลยคิดค้นการคลิกขวาก็มา resize ผมแวบ โอ้ ตึกอันนี้ไม่น่าจะดีนะผมไม่น่าจะจบได้ดีนะผม ถึงเวลาแล้วสินะ3 2 1โอ้โห Frame rate จาก100ตกเหลือ60ภายในพริบตาเลยนะผมโอ้โห ผมมีความรู้สึกว่าต้องทำให้มันช้ากว่านี้slow motion speed ประมาณ 15% แล้วกันเพราะเมื่อกี้นี้มันวิ่งด้วยความเร็วที่เร็วเกินไปผมแล้วเราก็จะยิงหน้าไม้เนี่ยจากระยะที่ไกลขึ้นด้วยนะครับผม ลองกันเลยดีกว่านะผม resize ผมแวบแวบ เดี๋ยวผมจะทำให้มันใหญ่เท่าตึกเลยผมเราลองแบบ ค่อยๆขยับไซส์ไปทีละเล็กดีกว่าผมโอเค3 2 1 นี่ช้าแล้วนะเนี่ย นี่ช้าแล้วนะเนี่ย เหมือนเห็นหน้าไม้แค่เฟรมเดียวเองอะ Oh my god ดูดิ เฮ้ย พระเจ้าช่วย Oh my god ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอาวุธไหนที่แบบขยายเพิ่มขึ้นแล้วมันจะแรงขึ้น อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะต้องลองไปในคลิปต่อไปเรื่อยๆนะผม ลองใหม่กันอีกรอบแล้วกันนะผม ไม่น่าจะเสียหายนะผม งบประมาณนะครับผม เรามีงบประมาณเยอะมากเลยนะผม โอเค resize ดีกว่า ครั้งนี้เดี๋ยวเอาให้ใหญ่แบบไอ้นี่เลย Oh yeah มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมOh yeah นะผม โอเค โอเค ผมลืมแล้วว่าจะทำอะไรต่อ อ๋อ ใช่ ยิงนะผม ผมจะหาวิธีให้มันแบบ ให้มันเห็นนะอ่ะ 1%เลยกันนะผม ชีวิต slow life นะผม โอเค 3 2 1 โอ้โห โอ้โห ตื้อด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 ื้อเกี่ยวอะไรกับเวียดกงเออ อุ้ย นี่ขนาด slow 1%แล้วนะเนี่ย Oh my god โอเคผมสงสัยแบบถ้าเอาอาวุธนี้ไปใช้ในชีวิตจริงนี่แบบโอ้โหคงจะแบบบันเทิงน่าดูเลยนะครับผม หน้าไม้ หน้าไม้อันสวยงามของเรานะผมดูประสิทธิภาพนะผม โอ้โห นี่หน้าไม้เหรอ นี่หน้าไม้เหรอทะลุไปสองคน แล้วเขาไม่เป็นอะไรเลยอือหือ resize นะผมวัมนะผมมันต้องขยับขยื่นขึ้นมานะผม3 2 1นี่ มันต้องแบบนี้นะผม แต่ทำไมไอ้นี่มันดันรอดนะผม จบหน้าที่ของหน้าไม้แล้ว เรามาลองอาวุธต่อไปกันดีกว่า คิดว่าอะไรมันจะแบบ คิดว่าอะไรมันจะแบบขยายแล้วมันจะแรงขึ้น โอ้โห minigun ไหม minigun ถ้าปกติก็แบบ โอ้ยเสียงมันก็แบบ มันก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย resize ผมโอ้โห ดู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 โอเค อุ้ย Oh my god Oh my god ผมอยากรู้ว่ามันจะแรงเท่าเดิมหรือเปล่าผม โอ้โห เฮ้ย Jesus สงสัยก็อะไรที่เป็นกระสุนจะไม่ค่อยแรงขึ้นอย่างนั้นอ่ะถ้าเป็นอันนี้ล่ะ resize ผม แวบแวบแวบอุ้ยผมมีวิธีที่ฉลาดกว่านี้ละเราจะทำการไปที่เว็บไซต์ของ mod นะครับผมก็คือ Steam Workshop ผมเราจะมาศึกษาเลยว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีอาวุธไหนที่เขาทำให้มันใหญ่ได้บ้างครับผม โอเคมีประโยชน์มากเลยเขาบอกว่า <laughs> mod นี้เปลี่ยนพลังงานให้กับทุกปืนเลยผมทุกปืนนี่แบบทุกอาวุธเลยผม แล้วความแรงของอาวุธเนี่ยจะขึ้นอยู่กับขนาดของอาวุธนะครับผมโอ้โหโอเค โอเคโอเคมีประโยชน์มากครับผม <laughs> แวบกลับมาเหมือนเดิมครับผม resize ครับผม resize โอ้ยมันต้องใหญ่กว่านี้ดิใช่ว่ามันต้องใหญ่กว่านี้โอ้โห มันต้องใหญ่กว่านี้โอ้ยดูซิทดสอบทดสอบอุ้ยโอ้โหทำไมมันดูไม่แรงเลยอะ เอา slow motion เหรอ นี่คือแรงเหรอลอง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  ไอ Are you serious เนี่ยเหรอ mod ฮะผมคิดว่ามันจะเป็น mod อะไรที่สนุก เหลือเกินนะผมกลายเป็น mod อะไรที่ แล้วทำไมอยู่ดีปืนมันกลายเป็นแบบ zero gravity ทำไมมันไม่มีน้ำหนักของตัวมันเองเลยนะผมโอ้โหมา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 อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดเป็น rocket launcher เครื่องยิงลูกระเบิดนะผม อยากได้ปืนต่อต้านอากาศยานมากเลยนะผมปตอนะผมโอเค3 2 1โอ้โห แน่ใจนะว่าความแรงของอาวุธขึ้นอยู่กับขนาดของอาวุธ นะจ๊ะนะจ๊ะเขาพิมพ์ผิดอะไรหรือเปล่าผมเฮ้ยแต่ระเบิดมันอาจจะแรงก็ได้ใช่ไหมครับผมเฮ้ย โอ้โห อ๋อแต่มันอาจจะเป็นไปเพราะว่าเราเนี่ยยังขยายมันไม่ถึงจุดที่สิ้นสุดนะผม โอเคผม นี่นี่นี่พอใจยังผม ยิงได้โอ้โห เออก็สวยดีเหมือนกันนะเหมือนเป็นแบบเครื่องเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ โรงเก็บเครื่องบินที่แต่ว่าเครื่องบินที่ออกมามันกลายเป็นจรวดแทนอะเออเออเออก็สวยโอ้ยบอกว่ามันกลายเป็น mod อะไรที่ห่วยแตกมากที่สุดเลยนะผม ล้อเล่นนะครับผมจริงๆ mod นี้เป็น mod อะไรที่ไม่ได้ห่วยแตกอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะผมเพราะว่าเขาเนี่ยมี ไอ้เจ้าหน้าไม้นี้ผมที่เราขยายหน้าไม้แล้วเนี่ย มันจะแรงขึ้นตามขนาดเลยผมก็มีความสัมพันธ์กันได้ดีระหว่างปืนกับ mod นี้เลยนะผมอย่างเช่น นี่นะผม ว้าวนะผมก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเรามาทักทายกันนะครับผม เราห่างหายจากไอ้โปรเจกต์ People Playground นี้ไปนานพอสมควรเลยนะผม แต่ว่าอะไรดี <laughs> ก็คือว่าถ้าเกิดผมเนี่ยมีเวลาว่างครับผมก็จะพยายามผลิตคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมดูให้ได้เลยนะครับผม แล้วก็เราก็จะจากลากันเพียงแค่นี้ผมเราเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็ ผมนึกว่าเขาจะนั่งได้ครับผมแวบ So what you see is what you get นะผม Counter Strike 2ผมระบบ Subtick อัปเดตใหม่นะผม นี่นะผม <laughs> ก็ขอบคุณที่ดูถึงจุดนี้นะครับผม